สวัสดีพี่น้องป้องปาย มาพ้อกับสาวลาวใต้ผู้ขี้ฮ้ายเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวใต้ก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดลาบปลานิลเนาะพี่น้องเนาะ กินกับทีมงานสาวลาวใต้คือเก่าเด้อพี่น้อง เฮาก็เอาปลานิลมาลวกเนาะพี่น้องเนาะ ลวกน้ำก่อนเนาะ ลวกให้สุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยๆ คนเด้อ เพราะว่าย้านมันอันนั้นเนาะ มันหลุดออกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันอยากให้มันเป็นตอนงามๆ คือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ มาเฮาก็คนๆๆ ไปก่อนเนาะพี่น้อง ค่อยๆ เด้อ น้ำร้อนเด้อพี่น้อง เฮาจั่งเอาลงเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยคนไปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าใจร้อนเด้อ ถ้าใจร้อนแล้วเฮาสิบ่ได้กินของแซ่บเนาะ เฮาก็คนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ได้ที่เด้อพี่น้องเด้อ ได้ที่แล้วเฮาก็สิไปอันนั้นกันเนาะ ไปลาบกันเลยพี่น้อง ใส่น้ำปลาคล้ายๆ ลาบหมูเนาะพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเบื่อเนาะ ข้าวเบื่อหรือว่าข้าวคั่วเนาะพี่น้อง บ่ทันคนเด้อพี่น้อง บักพริกป่นเนาะ ไผมักเผ็ดกะใส่เผ็ดแหน่จักหน่อย อันนี้สาวลาวใต้ก็มักประมาณนั้นเนาะ เอาข้าวคั่วหัวหอมที่เฮาเตรียมไว้เด้อพี่น้องลง โอ้ สิว่าสาวลาวใต้คือเฮ็ดง่ายแท้เนาะบัดนี้ สิว่าจั่งซี้เนาะ โอ้ย สาวลาวใต้ก็เฮ็ดสูตรบ่มั่วพี่น้อง บักนาวลงใส่ ไผมักส้มแหน่ก็ใส่หลายแหน่เนาะ สาวลาวใต้ก็สิใส่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ผงชูรสเนาะ ใส่จักหน่อยเนาะ ไผมักหลายใส่หลาย ไผมักน้อยใส่น้อย เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ปลาแดกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พอได้หอมเนาะ เฮามาคนกันเด้อ ค่อยๆ คนเลยพี่น้อง เนื้อนี่ก็เริ่มเนื้อหลุดแน่ละ ค่อยๆ คนเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ เด้อ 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 ค่อยๆ คนเนาะ ค่อยๆ คน โอ้ย ตาแซ่บบ่พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลีจังวะ เฮามาเอาอันลงเนาะพี่น้องเนาะ หอมที่เฮาเตรียมไว้เนาะ หอมรวม ที่เฮาเตรียมไว้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย แฮงเป็นตาแซ่บพี่น้อง เด้อพี่น้อง โอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้อง ไปกินข้าวกับทีมงานสาวลาวใต้บาดนี้ กับลาบอันนี้เนาะพี่น้อง เบิ่งเด้อ โอ้ย เป็นตาแซ่บจังว่า โอ้ย สาวลาวใต้เด้อ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ ต้มหัวปลาเนาะ กับผักเฮาเองเนาะพี่น้อง ผักสวนเฮาเองนี่น่ะ ผักเฮาปลูกเองเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ ตาแซ่บ ตาแซ่บเนาะ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวกับสาวลาวใต้เด้อ แซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่าเด้อพี่น้อง แซ่บคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อู้ย ตาแซ่บจังว่า โอ้ย หน้าก็บ่ได้แต่งเนาะ หน้าแหล่อิ่มๆ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานเนาะ ตากแดดเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวกับทีมงานสาวลาวใต้ Channel คลิปจบละ บ๊ายบายพี่น้อง